สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะคือทะเลตวงค่ะ ตวงคืออะไร ตวงก็คือตวงชนะมารค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์ที่นี่จะมีการทำบุญตักบาตรนะคะ ซึ่งเป็นการทำบุญตักบาตรกับช้างกับสัตว์ใหญ่ค่ะ ทะเลตวงแห่งนี้นะคะ อยู่ที่บริเวณศาลากลางหลังเก่าจังหวัดสุรินทร์ค่ะ มาเที่ยวสุรินทร์รอนะ อยากเจอ หน้าหนาวปีนี้จะรอพิธีงานช้าง เที่ยวบ้านตากลางมาชมช้างเริงรื่น รอพี่ที่สุรินทร์นั่งนับวันนับคืน ให้พ่อขวัญยืนมาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม
จังหวัดสุรินทร์ขอเชิญร่วมกิจกรรมในวันเสาร์ที่
ชาดาดา
แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์หลังเก่า ช่วงเช้า เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมกิจกรรมใส่บาตรกับช้าง เสริมบารมีปีเสือใหญ่ รับโชคเติมบุญกับทะเลตวงชนะมาร แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับตลาดผ้าไหม ร้อยสีพันลายร่วมสมัยสไตล์สุรินทร์ เพลิดเพลินกับสินค้าภูมิปัญญาเอกลักษณ์ท้องถิ่นที่ผสมผสานอย่างลงตัวช่วงเย็นตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เพลิดเพลินกับบรรยากาศลานคนเมืองสุรินทร์รื่นรมร้องเล่นเต้นรำชมการแสดงศิลปวัฒนธรรม
มาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม หากพี่มาแล้วจะพาไปกิน
ลานกิจกรรมอิ่มอร่อยกับอาหารฟิวชั่นอาหารพื้นถิ่น
ว่าที่สุรินทร์ ลิ้นฟินเวอร์ภูผาป่าเขาดอยและลำสงันนะเออ
สินค้าพื้นเมืองสินค้า จี ไอเกษตรอินทรีย์วิถีสุรินทร์
รีบมานะเธอมาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม
มาร่วมกันชมชิมแชะแชร์แบบชิลๆกับบรรยากาศที่ผ่อนคลาย
ชาดาวดาเช้า
สบายๆ ใจกลางเมืองสุรินทร์
ชาดาวดาเช้า
แลนด์มาร์คแห่งใหม่
ชาดาวดาเช้ามาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม
รอให้ทุกท่านมาสัมผัส แล้วพบกันแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ที่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์หลังเก่า
ชวนไปไหว้พระหลวงปู่ดูลพนมถวายแล้วจะพาไป
งานนี้เขาจัดทุกวันเสาร์นะครับ
เที่ยว มาเที่ยวเธออยากเจอ มาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม มานะพ่อเอวกลม มาชมความรื่นรมที่เมืองสุรินทร์ชาดาดาเช้า ชาดาดาเช้าชาดาดาเช้ามาเที่ยวสุรินทร์รื่นรมชาดาดาเช้าชาดาดาเช้าชาดาดาเช้ามาเที่ยวสุรินทร์รื่นรม มาเที่ยวสุรินทร์รอนะอยากเจอ